สวัสดีตอนบ่ายจากเมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกานะครับ ตอนนี้กำลังนั่งตุ๊กๆไปที่สวนแห่งหนึ่งนะ ที่เขาแนะนำ ช่วงนี้โรงเรียนก็กำลังเลิกนะ เขาเลิกเร็วนะครับที่นี่ เห็นพี่ตุ๊กๆบอกว่า เลิกตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ เริ่มเรียนตอน 7:30นะครับ แล้วก็เลิกบ่ายโมงครึ่ง ซึ่งถือว่าเร็วนะ ถนนเส้นนี้ก็จะมีร้านแบบ ขายจิวเวลรี่ ขาย gem เยอะนะ
Another one. This one.
นะครับ
This another one.
อ๋อ 200
Gem. Very famous this one here jewelry. Very famous blue sapphire. This one.
ครับร้าน gem ร้านจิวเวลรี่ น่าจะถึงสวนแล้ว
Uncle! Uncle! Uncle!
โอ้คนเยอะมาก
School outside people. Muslim.
มุสลิม Too many people.
Yeah.
How much?
3,540 rupees.
ข้างในจะเป็นสวน กล้วยไม้นะครับ คล้ายๆที่ไทยนะ สวนกล้วยไม้ครับ นี่ครับ ปึ๊บ ดอกอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ค่าเข้า 3,500 รูปีนะครับ ประมาณ 350 บาท ราคา ต่างชาตินะครับ ถ้าราคาศรีลังกาน่าจะถูกกว่านี้ โซนนี้ไม่ค่อยมีคนเลย มันไม่สวยหรอก ผมว่าต้นไม้คล้ายๆไทยนะครับ เพราะอากาศก็คล้ายกันนะ เนี่ย สวนกุหลาบ เล็กๆตรงนี้ครับ Hello Hello ข้างก็จะเป็นดอกไม้นะครับ ริมทาง สวยนะครับ เนี่ย ผมไม่ค่อยรู้ชื่อดอกไม้ แต่เหมือนเคยเห็นที่ไทย แทบทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ สูงเลย แต่ตรงนี้ใหญ่กว่า ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย โลคาลิส ต้นไม้ใหญ่นะครับ อ่านป้ายมันเขียนว่าอากาดิสโรบัสตานะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนผลไม้นะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะ เจอลูกตาลด้วย เนี่ยต้นนี้ตกเต็มเลย เดี๋ยวผมเดินดูแถวนี้ก่อน เห็นป้ายแคนทีนแต่ผม ยังไม่เจอร้านอาหารหรือว่า โรงอาหารเลยนะ Hi Hello เด็กๆทักทายนะ ลิงมันกินมะม่วงหรือเปล่า เนี่ย
Connection one year.
มันนี่
Yeah, my connection is not.
Where is the canteen, you know?
Okay.
Where?
Candy. Yes, I.
Okay.
Candy.
Okay. Sure.
Thank you, sir. Yes, right, sir.
โอเค
Candy.
โอเค ให้พี่เขาไป 200 รูปีนะครับ ค่าอาหารลิง <laughs> ค่าบอกทางครับ ลิงเยอะนะครับตรงนี้ พี่เขาบอกว่า no problem นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ ตอนมีคนเดินผ่านมันวิ่งใส่นะ น่าจะมีปัญหาผมก็เลยไม่ไปดีกว่า สวยนะครับตรงนี้ อ๋อเป็นมิวเซียม น่าจะเข้าได้นะ แต่ผมไม่เห็นใครเข้าเลย เขาปิดหรือเปล่า แต่ตึกสวยนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินไปหาอะไรกินก่อนนะครับ เป็นโรงอาหารนะครับ เล็กๆ มีน้ำให้กินก็ยังดีนะครับผม หิวน้ำแล้ว Hello. No, I'm from Thailand. Thailand. เขาบอกว่าหนีห่าวนะครับผมไม่ใช่คนจีนนะผมบอกไปว่าผมมาจากไทยโอ้เจอแคนทีนแล้วนะครับร้านอาหารผมหาอะไรกินหน่อยแล้วกัน
Hello.
Hello.
Sir, come. Come in, sir.
Can I have this?
ආ කෑම එකක් බෙදලා දෙන්න.
How much?
මල්ලි කෑම එකට කීයද මල්ලි කියන්නකෝ? කෑම එකක් ඉල්ලනවා කීයද කියලා ගහන අහනවා මට හා මට එළවලු. ඔව්. ඈ මෙයාට සුද්දට 400 දෙනවා. Piece? No, piece. Chicken?
Chicken? Yes.
ඔව් එහෙමයි.
මල්ලි.
เดี๋ยวผมต้องเอาน้ำด้วยน้ำเปล่า
ආයෙ මොකද්ද නංගි? ෆුඩ් චිකන් නේද?
Sit down, sir.
මොකද්ද මේ කෑම එකට?
Chicken එකක්.
Okay, how much?
Chicken and water. එතකොට 600.
Okay.
මහත්තයා හරි ඕඩර් කරලා තියෙන්නේ?
Thank you. นั่งนี่เลยนะครับ Thank you. เดี๋ยวผมพักกินข้าวก่อนนะราคา 500 รูปีนะครับ ประมาณ 50 บาทนะเป็นไก่นะครับเขาจะมีไก่กับหมูผมสั่งไก่ไป อร่อยนะครับ ข้าวราดแกงนะ โอเค Finish. Good. Bye. เดี๋ยวผมต้องเดิน กลับออกไปนะครับ เมื่อกี้ก็อร่อยดีนะครับ เป็น ไก่แล้วก็มีเครื่องเคียง ข้างๆนะครับ พวกหัวไชเท้าดอง พวก เครื่องเทศเขานะครับ แล้วก็จะมี น้ำซอส เหมือนแกงกะหรี่ไหม50 บาท อร่อยเลยแหละ ได้ไก่2ชิ้นนะ อย่านะ We are friends, okay? No, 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 no. เออมันไม่ทำอะไรจริงวะ แต่คนนี้หน้าแดง เนี่ย เอาจะตีกันนะครับ ผมกำลังเดินกลับออกไปนะครับ ตรงนี้ขายผลไม้นะครับ มีไอติมตัวนี้นะ ไม่รู้คนขายไปไหน เนี่ย Can I have mango? One. Okay.
Hi. Hi. แชมป์ What's your name? Racha. How old are you? How old are you?
Thank you.
Say hi. Hi, it's you.
Video.
It's you.
මේක මේ පැත්තෙන් video කරනවා. Video කරනවා. යන්නේ.